เหลือไม่มากแล้วครับเหลือ ลมแลมแล้ว อันนี้จัดไปสามเจ้าโลกอ่ะสามพัน
สามพัน
สามพันตัว ตัวละบาทครับเราสุดท้ายครับนี่ เราสุดท้ายวันนี้ เดี๋ยวถามเนี่ยมาจากเซลครับนี่อำเภอยังเกาะ
เอ่ออำเภอเจริญศิลป์
อำเภอเจริญศิลป์นี่ครับเพนนำมา
เจริญศิลป์
มารับบริการถึงที่ อ่ะ โอเคไปเขาโฮม แบบแบบนี้ นี่ครับตัวละบาทเราสุดท้ายครับ
อืม
จากแฟนครับอุดรโอสกล นะสามพันตัว
นาซีนวล
บรรณาสีนวล
คน
ตอนนี้เขาสีเลี้ยงแบบได้คันเลี้ยงเป็นแบบในหน้าเขาหรือเลี้ยงยังไง
เรื่อง อยู่คลอง อยู่น้ำคลองแบบที่ว่า
เลี้ยง
จกอ้อมแล้วมันมันก็มีน้ำ อยู่น้ำเป็นบวกแน่นะ
อ๋อที่อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วที่ว่าจกจกออมหน้าบ่ครับที่คุยมื้อนั้นจกออมหน้า
แม่น อ่าจกอ้อมนะ จกอ้อมแปลงเลย
จกออมแปลงขุดรอบว่าไงขุดรอบ
บาดนี้
ขุดรอบแปลงแปลงหน้า
แม่น แต่ที่ว่า
เดี๋ยวไปลองเบิ่งสามพันตัวก่อนบ่พอจะในเดี๋ยวเดินหนาจังหวะที่หนึ่ง ครับ
คลองกว้างห้าเมตร
กว้างหาเมตร
ลึกสามเมตร
โอ้บนคลองแล้วนั่นน่ะ
สา
เขิน
สาออมหน้า
เขินภาษาอ่อมหน้าแล้ว
อ้อมได้มันบ่ครับ
อ้อมเลยจกเป็นแสนนะ
ว้าจบเป็นแสน
เบิดเงินเป็นแสน
จัง
บาดนี้ก็มาซื้อเบี้ยไม้ซื้อลงโซลาร์เซลล์อีกเบิด ตกลงทุนอยู่ในสวนนั่นเบิดสองแสนกว่าบาทแล้ว
อ่าฮะ เริ่มต้นปีนี้นะ
ปีกายนี่แต่ปีนี้ปีกายนี่คือปล่อยป่าหกพันหกพันห้าร้อยตัว
เริ่มปีกายนี่ ปีกายปล่อยปลายแล้ว
ปล่อยปลานิลปลาตะเพียน
เจ้ากบทะเลลงกันปะ
กบนี่ว่าท่านเอาไปลงยังว่าจะเอาไปลงปีนี้นี่
อืมพอดีอะปีหน้าออกว่างใครมีหวกพอดี
จังว่านเหรอ คือคนภายนอกนี่ เอา
เข้าบ่ได้
ที่ลงบ่ได้เข้าบ่ได้คือเฮ็ดประตูไว้ข้างเดียว
อ้อมอ้อมบ่ครับ
อ้อมเลยอ้อมแปลงเลยคือจงไว้ข้างเดียวนี่คือประตูเขาด้านเดียว
โอ้แบบสิไปก็ต้องลอยน้ำห้าเมตรไป
ที่ไปนี่ก็ต้องข้ามข้ามคลองซะก่อน แต่ว่าโดดข้ามเนี่ยโดดข้ามบ่ได้ คน
คนเป็นรักกันยาก
ลักก็ยากแล้วเพราะว่าเจ้าของก็นอนอยู่ในหันกบก็ออกบ่ได้บัดนี้
กบออกก็บ่ได้ อ๋ออ๋อ ของเราอยู่นะฮัน
แม่น
เศรษฐกิจพอเพียง โควิดสิระบาดซ้ำได้มันก็บ่มีผลกับเฮา อย่างน้อยมีแรงอาหารเนาะ
แม่น
เฮาสั่งแรงอาหารนะครับเจ้าของเองนี่ มันยากตั้งแค่ปีแรกกันล่ะ
แม่นยากปีแรกยากยาก
ยากปีแรก คือผมเห็นนี่ ต้นไม้มีจักต้นผ่านสามปีนี่สบายเลยนี่
อืม
ผมไปไปใส่ก็ได้ปีหนึ่ง ต่ออีกสิบปีผมก็อยู่ได้วะอยู่นี่
แม่น
บ่มีอดตาย
โอ้ย บ่ได้อึดกินแล้วอยู่จั่งซี้แล้วมัน
<laughs> มีขายพร้อม
ดีแบบนี้แล้วมีกินมีขายพร้อมพุ่นแล้ว
คือกบสิผมเลี้ยงลิ้นปีกายนี่ยังว่าอ๋อปีนี้ว่างหันผมขายได้สี่หาหมื่นเลยนี่เดือนเดียวนะ
อืม
ส่งส่งเจ้าละหมื่นสองหมื่นสินะ อยู่ในบัญชีจดไว้ยินนี่สี่หมื่นกว่าล่ะ บ่ถึงเดือน
อืม
ก็จะมาหาเงินแสนนี่บ่ยากกับเฮ็ดอีหลีนั่นนะ
แม่นแม่น
ขึ้นอยู่ว่าขยันบ่ กล้าบ่ บางคนก็คิดว่า เอ่อเลี้ยงจะสิขายผู้ใดจังซี่นะ
โอ้ยบ่
เลี้ยงแล้วมันสิตายบ่จังซี่นะคิดและย้านไปว่าทุกอย่างสุดท้ายก็บ่เฮ็ดหยังจักอย่าง
คันญาตินี่คันญาตินี่บ่ได้เฮ็ด
แม่น แค่คิดก็ว่าย้านแล้ว
เออ
ย้านมันตายย้านมันบ่รอดย้านบ่มีคนซื้อ ย้านสารพัดย้านบ่มีตลาด สุดมันก็อยู่ซั่นล่ะบ่เฮ็ดหยังดอก
แม่น
อยู่ซั่นดีแล้วบ่ต้องมาคิดดอกว่าสิเฮ็ดหยัง <laughs> อยู่ซื่อโลด
โอ้ยคันญาตินี่มันบ่ได้เฮ็ดแล้ว
การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงอยู่แล้วทุกอย่างแหละการลงทุน
ทุกอย่าง
เสี่ยงทุกอย่างแหละ เอาขึ้นรถนี่ครับ สามพัน ตัววันนี้
ใส่แคป
ใช่ครับ
นี่ครับเพิ่นมารับถึงทีครับพี่น้องอยู่อำเภอยังลืมแล้ว
ผู้เจริญศิลป์
อำเภอเจริญศิลป์สกลนคร
ใกล้ๆ
ใกล้ๆเขาเนี่ยแหละ สู่ขอ สามพัน บาท
มารอบหน้า
ย้ายบ้านใหม่
ฮะ
มารอบหน้าเอานี่มาเปลี่ยนเอาเงินขึ้น
<laughs>
ลอยนึง มัดจำไว้
แม่นแม่นบ่ทิ่มดอกเอาไว้จะใช้ทีหลัง
เอาไว้แต่ใส่เอาไว้แต่ส่งกบ
เพิ่นก็ เพิ่นจะใช้กบเพิ่นก็ใช้สงกบเพิ่นขายเนาะ
ส่งกบ เป็นแห่งสิส่งแพงก็ห้องอีก
อืม เพิ่นซื้อไปตัวละบาทเพิ่นไปขายตัวละสิบบาทภายในหนึ่งเดือน
เพราะว่า แม่แล้วคนตัวใหญ่ขึ้น
บ่ทันขายง่ายดอกพุ่นละ
อืม เพิ่นสิขายสมบ่
เพราะเพราะเผลอมันสิขายว่ามันสิจองไว้อีก
ปีหน้าพุ่นละ จงไว้ล่ะจงไว้เสร็จ
เฮ็ดเพราะ พอพันแม่พันมัน
เป็นพอพันแม่พัน
เพราะว่ามัน
จากตัวละบาทกลายเป็นตัวละร้อย
มันต้องเลี้ยงแล้วตอนนี้เนาะเพราะว่าแม่พัน
แม่น
เอาแล้ว
ไปขึ้นรถ
แล้วว่าได้ตัวใหญ่ดอกเพราะว่ามันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนาะ
ก็ยังบ่ขายบ่ขายยังวะ เพิ่นมาแล้วก็ขายตัว
ของเพิ่นซื้อไว้เพิ่นทู่ที่
ปาดนี่บ่หันกบ
นี่ล่ะ
เปิดร้านค้านำบ่นี่
เป็นร้านค้าตัว
เอาไว้ร้านค้าพร้อม
เปิดอัน
บ่เอาทุกอย่างตัวนี้
ทุกอย่าง
เปิดขายของชำ
บ่ยากตัวนี้เลี้ยงหลายๆนี่
อ่ะมา
ว่า
เรียบร้อย ไปเจริญเจริญแพร่พันธุ์ต่อไป
ต้องแล้วค่ะ
ใจต้นคานนี่ต้น
นี่ครับ
ถูกต้องแล้วจ้ะนะค่ะผู้รับเงินมา
<laughs> อ่าวันนี้รับทรัพย์วันที่สิบสอง สามพันแห้งๆครับพี่น้อง ลำรวยลำรวยขอบคุณครับ
ครับ
เอาโชคดีครับผม ว่างๆสิไปเล่นน้ำยีดอกสิไปเบิ่งยีดอกไอ้ บอยบอยลึกสามเมตรนี่ คลองลึกสามเมตรกว้างเท่าไหร่ก็
โอ้
กว้างห้าเมตร
กว้างห้าเมตร คลองลึกสามเมตรกว้างห้าเมตรไม่ใช่คลองแล้วเขาเรียกเป็นห้วยแล้ว
ห้อง ห้องใหญ่
คลองไง
เบิดเงินนั่นแสนหนึ่ง
เบิดเงินแสนหนึ่งคาคุด
ค่าขุด
เอาเอาโอเคขอบคุณครับ
ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ